สำหรับชาวราศี พฤษภนะครับมาดูกันเนาะในเรื่องของการทำบุญทำกุศลนะครับใครติดขัดอะไรก็แวะเวียนมาดูกันไปเป็น guideline สำหรับเดือนเมษายนนี้นะครับนะบางคนบอกจารย์อยากได้ตังค์นี่อยากได้ตังค์นะบางคนบอกแหมจะทำอะไรทำบุญอะไรดีที่ว่าทำให้เงินมัน flow ทำให้เงินมันคล่องนะทำให้ตัวเราเองเนี่ยแหม ไม่ติดติดขัดขัดนะครับเขาบอกว่าสิ่งที่คนทั่วไปเนี่ยมักจะลืมนะก็บอกว่าลืมทำบุญนะครับให้กับเทวดาประจำตัวนะเทวดานางฟ้าอะไรก็สุดแล้วแต่นะครับจะทำบุญทำกุศลอะไรก็นะระลึกนึกถึงท่านด้วยนะครับว่าเฮ้ยสิ่งที่เรา ทำไปเนี่ยนะก็ขอให้ท่านได้บุญแล้วเขาก็ให้ท่านเนี่ยอำนวยอวยชัยให้พรเรานะครับบางคนบอกแหมการงานเนี่ยไม่ค่อยโฟลว์เลยว่ะอาจารย์ทำธุรกิจอะไรเนี่ยมันไม่ค่อยจะ เข้าที่เข้าทางเข้ารูปเข้ารอยนะครับนะไพ่8ไม้เนี่ยออกมาเขาบอกว่าการงานเนี่ยมันจะโฟลว์ขึ้นนะแล้วก็การทำธุรกิจอะไรมันก็จะโฟลว์ขึ้นนะครับเขาบอกว่าทำบุญทำกุศลเนี่ยเกี่ยวกับโรงพยาบาล นะอุปกรณ์นะการแพทย์นะ ใช้ได้นะครับถือว่า ดีเลยทีเดียวนะครับ นะครับนะทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาลการงานก็จะโฟลว์ยิ่งขึ้นนะครับสุดท้ายท้ายสุดนะครับก็บอกว่าแม่อยากให้หัวหน้ารักหัวหน้าเอ็นดูนะหัวหน้าเนี่ยนะ support นะครับทำเกี่ยวกับอะไรนะโรงเจนะครับหรือจะแบบไปถวายในเรื่องของค่าน้ำค่าไฟเห็นไหมไฟฟ้ามาเนี่ยในโรงเจนะครับหรือว่าสถานปฏิบัติธรรมนะครับดีหมดนะยังไงอาจารย์ก็ขออนุโมทนาสาธุกับชาวราศี พฤษภด้วยนะครับให้เฮงๆรวยๆในช่วงสงกรานต์นี้เลยทีเดียวนะครับ